ค่ะ ถ้าเกิดจะพูดถึงศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ ต้องขออนุญาตแบบกลับไปนิดนึงว่าองค์ความคิดของเราเนี่ยคือเราจะมองว่าธรรมนุษย์กับธรรมชาติเป็นสิ่งเดียวกัน เราจะมองทุกอย่างเป็นองค์รวม ถ้าในมุมของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ เราจะเชื่อว่าหัวใจมีหน้าที่ในการปั๊มเลือดไปเลี้ยงทั้งร่างกายใช่ไหมคะ แต่ในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ เราจะมีความคิดว่านอกจากหัวใจทำหน้าที่ในการปั๊มเลือดไปเลี้ยงทั้งร่างกายแล้วเนี่ย จะยังมีพลังงานที่ทำหน้าที่ในการพาเลือด พาสารอาหาร พาสารต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงทั้งร่างกายด้วย ซึ่งพลังงานตรงนั้นนะคะ เราจะเรียกว่าชี่นะคะ แล้วรวมไปถึงนอกเหนือจากหัวใจที่ทำหน้าที่ในการปั๊มเลือดแล้วเนี่ย อวัยวะในทุกๆอวัยวะก็จะมีพลังงานเป็นของตัวเอง ที่จะทำหน้าที่ในการรับเลือดรับพลังงานสารอาหารเข้า แล้วก็เปลี่ยนแปลงสารอาหารพลังงานเหล่านั้น มาเป็นพลังงานของอวัยวะต่างๆ ดังนั้นถ้าเกิดจะสรุปเลยง่ายๆว่าแพทย์แผนจีนคืออะไรก็คือเป็นศาสตร์ทางการแพทย์อย่างแขนงหนึ่งที่เราให้ความสำคัญในเรื่องของความสมดุลแล้วก็องค์รวมค่ะ ถ้าถามว่าจุดเด่นของเราเนาะในเรื่องของของศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ คือเราจะพยายามที่จะใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เราจะไม่ค่อยได้มีเรื่องของการใส่สารเคมีอะไรเข้าไปในร่างกาย แต่อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่ารูปแบบของการรักษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การแพทย์แขนงไหนก็ตาม ทุกคนมีแนวคิดเป้าหมายว่าอยากจะให้คนไข้หายจากโรค แต่วิธีการในการที่จะให้คนไข้หายจากโรคเนี่ยก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป แพทย์แผนจีนนะคะ เราจะโดดเด่นในเรื่องของศาสตร์การป้องกันและฟื้นฟูคนไข้มากกว่า และก็จะมีบางโรคที่เราค่อนข้างถนัด แล้วเราก็ค่อนข้างเด่นในเรื่องของการรักษานั้น เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนไข้ที่โดนปาหัวแตกมาแล้วก็มาเย็บเรา เราก็อาจจะไม่เป็นแบบนั้น แต่เราจะเด่นกับคนไข้ที่ปวดหัวจังเลยค่ะหมอ ปวดเรื้อรังจังเลย เป็นมานานแล้วนอนไม่หลับรักษาไม่ได้ เราก็จะเด่นในด้านนั้น แล้วก็เน้นเรื่องของการฟื้นฟูองค์รวมของร่างกาย หลังจากที่คนไข้ป่วยหนักมาแล้ว หรือว่าผ่านการผ่าตัดใหญ่มาอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทางแพทย์แผนจีนนะคะ เราจะเอ่ออย่างนี้ดีกว่า ถ้าในมุมของแพทย์แผนปัจจุบัน สมมติว่าเราเป็นหวัดเนาะเราก็จะเห็นว่าคนไข้เป็นหวัด เราจะรักษาคนไข้ที่เป็นหวัด แต่ในทางแพทย์แผนจีนนะคะ เราจะวิเคราะห์ไปมากกว่านั้นอีกว่า เป็นหวัดเนี่ย อากาศร้อนมากๆ เราก็เป็นหวัด อากาศหนาวมากๆ เราก็เป็นหวัด วันนี้อากาศแห้งๆ ชื้นๆ เราก็เป็นหวัดอีก เฮ้ย ทำไมมันต่างกันล่ะ แล้วรูปแบบของหวัดก็จะแตกต่างกันไป ทำไมบางคนเป็นหวัดแล้วน้ำมูกไหลเยอะ บางคนเป็นหวัดแล้วไอ เป็นคนบางหวัดเป็นหวัดแล้วน้ำตาไหลเยอะ หรือบางคนไม่มีอาการเหล่านี้ เราจะมองต้นเหตุของการเกิดโรคก่อนค่ะว่าเออคนไข้เนี้ยต้นเหตุของการเกิดโรคเกิดจากอะไร โดยวิธีการก็อาจจะเป็นของการแมะจับชีพจรดูพลังงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย และดูสาเหตุว่าคนไข้ไปที่ไหนมา วิธีการในการรักษาค่ะก็จะแตกต่างไปเฉพาะกับคนไข้แต่ละท่านที่มาหาเรา โดย มากันเจอครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่บอกว่าเธอเป็นอันนี้เอายาไปจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เราจะต้องมานั่งคุยกันก่อน แล้วก็ซักประวัติการจับแมชชีพจรกันก่อนที่จะทำการรักษา เช่น ถ้าเราจับบริเวณของปอด เราก็จะได้รับรู้ว่าเออปกติแล้วระบบ respiratory system ของคนไข้เป็นยังไงบ้าง ปกติแล้วหายใจลึกไหมหายใจสุดไหม เราจะเข้าใจในมุมนั้น หลังจากที่เรารู้ได้แล้วอะค่ะว่าอวัยวะของคนไข้เป็นยังไง เราก็จะไปรักษาที่ต้นตอของอวัยวะนั้น เพราะว่าสำหรับบางท่านนะคะนอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่ดีอะมันมีแบ่งแยกไปได้หลายอย่างมาก บางคนนอนหลับหลับไม่ลึกเข้าหลับเข้านอนหลับยาก บางคนเข้าหลับง่ายค่ะหมอแต่ตื่นกลางดึก ตื่นตอนตีสองด้วยตีสามไม่รู้ทำไมอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยไม่ไม่ได้หลุดไปจากเวลาอื่น หรือบางคนหลับฝันเยอะฝันไม่หยุดเลยตื่นมาเหมือนไม่ได้นอนเลยค่ะคุณหมอ อันนี้ก็จะมีต้นเหตุที่แตกต่างกันออกไปค่ะค่ะก็ถ้าเกิดพูดถึงสมุนไพรนะคะ ทางฝั่งของแพทย์แผนจีนเราเนี่ยเราก็จะมีการใช้ยาจีนเนาะเราจะต้องเราอาจจะแยกกันก่อนระหว่างตัวสมุนไพรที่เป็นชนิดชนิดไป กับทางแพทย์แผนจีนยาจีนที่ออกมาเป็นตำรับ ทางแพทย์แผนจีนเราอะค่ะเราให้ความสำคัญกับระบบเรียกว่าความสมดุลของร่างกาย ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราจ่ายยาส่วนใหญ่ เราจะไม่ค่อยจ่ายยาที่เป็นตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าเขาก็จะมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างอย่างสมมติยาตัวนี้อาจจะฤทธิ์เย็นมาก ถ้าเราจ่ายตัวเดียวเขาก็จะเย็นมากๆ ถ้าคนไข้พื้นฐานร่างกายไม่ได้ร้อนมาก ใส่ยาเย็นมากเข้าไป ก็จะกลายเป็นเอาอยู่ดีๆก็เย็นหนาวสั่นอยู่ข้างในขึ้นมา ดังนั้นส่วนใหญ่อะค่ะทางแพทย์แผนจีนเราจะจ่ายยาเป็นตำรับ ก็จะเป็นการรวมกันก็คือเหมือน personalize ยาให้เข้ากับคนไข้ท่านนั้นมากที่สุด แล้วก็ดูว่าอวัยวะไหนขาดตรงไหนก็เสริมตรงนั้น อวัยวะไหนแข็งแกร่งมากจนเกินไปแล้วก็จะไปดึงความแข็งแกร่งของเขาออกเงี้ยค่ะ ดังนั้นแพทย์แผนจีนก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึง ส่วนถามว่าแล้วสมุนไพรจีนสามารถใช้ได้กับทุกคนไหม ต้องบอกว่าถ้าผ่านมือของแพทย์แผนจีนที่ผ่านการรับรองเรียบร้อย บอกเลยว่าสามารถใช้ได้กับทุกท่าน เพราะเรามีความความสามารถที่จะจัดยาให้เข้ากับทุกๆคนได้ ให้เข้ากับตัวของผู้เข้ารับบริการหรือว่าคนไข้ของเรานะคนนั้นได้ค่ะใช่